สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะนะ
ครับผม พี่ฟ้าเป็นตัวไหน
จะเป็นตัวนี้นะคะ ปี 19 เนาะ
ปี19ครับ
ใช่ค่ะ
ปี
ราคาก็เป็นราคาพิเศษเลยเนาะ
999 990,000
999,000 บาทค่ะ
นะครับ 999,000 บาทนี้ขอบอกเลยว่าฟรีดาวน์
ใช่ ฟรีดาว
ฟรีดาวน์นะครับ อยากดอกเบี้ยถูกลูกค้าชำระค่าประกัน ถ้าไม่อยากชำระค่าประกันถามว่าได้ไหมฟรีดาวน์ได้ครับ แต่เราอยากให้แนะนำเป็นชำระค่าประกันดีกว่า
ได้เลย ใช่
เพื่อดอกเบี้ยที่ถูกลง
ถูกต้องค่ะ
นะครับผมโครเมียม เงาเงาเลยนะครับผม
เงาเลยค่ะ ใหม่มาก
โครเมียมเงาเงาใหม่ๆเลย นะครับ มีแค่2คันเท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อน มีแค่2คันเท่านั้น มา ดูออปชั่นข้างใน
ดูด้านใน
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งแล้วกันครับ ยังไม่ได้ตกแต่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นรถที่เป็นสเปค
เปิดได้ไหมวะ
โรงงานเลย นะ โรงงานสเปคมายังไง สเปคของเราก็จะเป็นอย่างนั้นเป๊ะๆเพียงแต่ว่าโรงงานเขา
ใหม่มาก
แค่ฝาครอบเขาจะยังใส่ในรถของเรา
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเอามา ใส่ไว้ให้เลย
ค่ะ
นะครับ เนี่ย เบาะไม่เคยผ่านการนั่งมาก่อน แต่เบาะคนขับผ่านการนั่งมาแล้วครับเพราะเราขับมา
พวงมาลัยใหม่มากเนาะไม่มีการแบบว่าได้แบบมีรอยถูขูดขีดไม่มีเลย
ไม่ ใช่ครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะโอ้จะใช้คำว่าค่อนข้างจะใหม่มันคือรถใหม่อ่ะ
ใหม่นั่นแหละใช่ปะแค่ไม่ใช่ป้ายแดงเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ จากป้ายแดงมาก็มาที่เรานี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
นะจากสต็อกที่เขาเก็บรถไว้ก็มาที่เรานี่แหละ
ใช่
นะ ทุกอย่างใหม่หมดจดนะครับในราคา 999,000 บาท
ดูได้เลยค่ะ ถูกต้อง 999,000
ราคานี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 หมื่นปลายๆ 20,000 นะ
ใช่ค่ะ ใช่
สาวกรถตู้เข้าใจดอกเบี้ยเข้าใจราคากันดีนะครับผม ผมกล้าบอกเส้นกาญจนาเนี่ยมีไม่กี่ที่ที่มีหรอกครับแล้วก็ของเราเนี่ยจัดโปรราคานี้ด้วยเบาะเดิมนะจ๊ะ
ค่ะ
เบาะเดิมจากโรงงานเลย4แถว พยายามจะให้เขาหาจุดที่แบบมันคิดว่าเขาคิดว่ามันจะใช้งานมาแล้วอะ
มันหาไม่ได้อ่ะ
นะ
เนาะ
แล้วสิ่งที่หาไม่ได้ตอนนี้อย่างที่บอกครับคือราคา
คือมันใหม่มาก
999,000 บาท
มันไม่หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอน
ราคานี้หาไม่ได้แน่นอน แล้วหาได้ที่เรา
ที่เราที่เดียวสองคันนี้ใช
แล้วก็มีแค่ 2คัน แล้วก็มีแค่ 2คัน
่
นะครับ
ค่ะ
ทะเบียนก็สวยดีนะ ทั้งคู่เลยใครเลือกทะเบียนมาเนี่ย
ทะเบียน
ทะเบียนหลักร้อยทั้งคู่เลย
ลองดูค่ะ
นะครับ
ซูม
ตัวนี้ไม่ได้เชนนะครับอย่างที่บอกก็มีไฟท้ายก็จะเชนมานะครับ
ค่ะ ใช่
ไฟหน้าก็คือเป็นกันชนทรงกันดั้มนะครับผมโคมไฟที่ต่างจากเดิมนิดหน่อย
ใช่
กันชนหน้าทรงต่างจากเดิมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไฟท้ายที่เปลี่ยนมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับภายในพวงมาลัย4ก้านนะครับกระจกมองข้างพับได้นี่มาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
กรอบรถไม้ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เขาเพิ่มระบบ VSC ขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลอันนี้สำหรับรถตู้นี้จำเป็นนะสำหรับรถนั่งที่แบบว่า ใช้งานหลายๆคน
Safety เนาะ
ใช่ใช่ เรียกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะอัปเกรดมาให้พอควรคันนี้มาเท่าไหร่ครับ คุณตากล้อง76กิโล
คิดดูค่ะว่ามันใหม่หรือไม่ใหม่
เต็มที่คุณลูกค้าจะมาเห็นก็ไม่เกินอีกกิโลนึงเราก็เลื่อนอยู่แถวเนี้ย
เนาะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ไมล์น้อยราคาถูกรถสวยนะครับออกง่าย
ถูก
ตอนนี้ก็
ฟรีดาว
ใช่ฟรีดาวน์แล้วก็เต็นท์เราเหมือนเดิมครับ
ย้ำฟรีดาวค่ะ
เต็นท์ของเราก็คือเป็นเต็นท์เกรดพรีเมียมเพราะฉะนั้น
ใช่
เรื่องการต่อรองกับไฟแนนซ์ตอนนี้อำนาจค่อนข้างจะดีนิดนึง
เนาะ
นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าได้รถตู้ฟรีดาวน์ไมล์น้อยตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว
ค่ะ ใช่
มาสเปคเหมือนกันเลย
มันก็เหมือนกันเลย
ถ้าสิ่งที่ทำให้สองคันนี้จะต่างกันก็คงจะเป็นป้ายทะเบียนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อคนเดียวสลิปแน่นๆก็ 40,000 45,000 เนี่ย
เนาะ ก็
แน่นๆคนเดียวเนี่ยจั
ผ่านแน่นอน
ดผ่านให้งามๆเลยนะครับผมบ้านช่วงบ้านเช่าอะไรไม่เกี่ยวนะจัดให้ได้หมด
ใช่ค่ะ
นะครับ โอ้ใหม่จริง
เนาะ
ใหม่จริง แต่ลืมนะครับมีแค่2คันเท่านั้นนะครับผมหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วขออนุญาตเป็นราคาเก่านะครับนี่คันนี้มาเยอะกว่าคันนู้นนะครับถามว่าราคาเราให้เท่ากันคันนี้78กิโล
นิดนึงใช่ไหมคะ
คันเมื่
นิดนึง
อกี้76กิโล นะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์ที่ขึ้นมาเกิดจากการที่เราวิ่งจากที่เก็บมานี่เท่านั้นเอง
วิ่ง ใช่ค่ะ
นะครับผม
ไม่ได้ใช้งานแบบวิ่งไปไหนมาไหนอะไรเลย
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นหารถตู้ไมล์น้อยๆช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามี ตอนที่เราได้มามันก็มีแหละ
ใช่ค่ะ
มันก็มี แบ่งปันกันไปแต่ว่าเต็นท์เราจะได้โควต้าค่อนข้างจะสูงนะครับ
ใช่
เราก็เลยสามารถเอามาทำราคาที่ค่อนข้างจะถูกได้
ค่ะ
นะครับผม
ถ้าเกิดว่าสนใจรถเรานะคะรถตู้2คันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็โทรหาฟ้าหรือว่านัดก็ได้นะคะ
ยังไงฝา
แต่ว่าวันนี้ยังไงเรา
กไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ก่อนนะคะ 2 คัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะก่อนไป
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ